Hello เด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Kru Ying แล้วนะคะ เรามาในกิจกรรมอะไรเอ่ย เส้นสายลายศิลป์ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณ Kru Ying จะมาชวนเด็กๆ วาดรูปอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นรูปอะไร เด็กๆลองดูนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานตามที่คุณครูกำหนดขึ้นมาได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ คุณ Kru Ying ก็จะมาชวนเด็กๆวาดรูปตามขั้นตอน เพื่อเด็กๆจะได้มีพื้นฐานในการวาดรูป ว่าถ้าเราจะวาดรูปอะไรสักรูปหนึ่งจะต้องเริ่มต้นอย่างไร ก่อนอื่นเด็กๆต้องเตรียมปากกาแท่งนี้เลยค่ะ ปากกาขาวดำนะคะ สำหรับลากเส้นวาดเส้นมันจะทำให้เราวาดรูปได้ชัดเจนขึ้นค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้เราจะวาดรูปอะไรเด็กๆคงทราบแล้ว เราจะมาวาดเต่ากันค่ะกิจกรรมการวาดรูปไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ มันจะเริ่มจากรูปเลขาคณิตนั่นเอง วันนี้เราจะใช้รูปเลขาคณิตคือรูปครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลม เอาละค่ะ เรามาดูช่องที่หนึ่งวาดตามขั้นตอนเลยนะคะ ช่องที่หนึ่งจุดแล้วลากเส้นถอยหลังค่ะ จากนั้นไปที่จุดเริ่มต้นเราวาดโค้งค่ะ เป็นรูปครึ่งวงกลม เราจะได้กระดองเต่าแล้วนะคะ กระดองเต่า เอาไปค่ะ ลำดับที่สอง เราก็ต้องวาดลำดับที่หนึ่งก่อน จุด ลากถอยหลัง โค้ง ครึ่งวงกลม เป็นกระดอง และต่อหัว จุด ลากไปข้างหน้า โค้งขึ้น ทำเป็นหัวเต่า ลำดับที่สามค่ะ เหมือนเดิมเลย จุด ลากถอยหลัง ลากขึ้นโค้ง เป็นครึ่งวงกลม กลับมาที่เดิมจุด ลากไปข้างหน้า โค้งขึ้นเป็นหัวเต่านะคะ และลำดับที่สามนี้เริ่มใส่ขาเต่าแล้วค่ะ อืม ใส่ขาข้างด้านซ้าย ขาหน้าและขาหลัง ไปแล้วค่ะ ลำดับที่สี่ จุด ลากเป็นครึ่งวงกลม อุ้ย แล้วก็ใส่หัวเต่า ขาเต่าด้านซ้าย ขาหน้า และในขั้นตอนที่สี่ใส่ขาด้านขวา ใส่ขาซ้ายด้านหน้า และใส่ขาด้านขวา เต่ามีสี่ขานะคะเด็กๆ ลำดับที่สี่นี้ใส่ตากลมๆ และใส่ปากให้เต่า ลำดับที่สี่มีหางด้วย ไปค่ะ ลำดับที่ห้าค่ะ จุด ลากตรงถอยหลัง โค้งขึ้นเป็นครึ่งวงกลมกระดองเต่า แล้วก็จุดลากไปข้างหน้า โค้งเป็นหัวเต่า ใส่ขาซ้ายหน้า ใส่ขาซ้ายหลัง ใส่ตา ใส่ปาก และใส่ขาขวาหน้า ขาขวาหลัง ใส่หาง ลำดับที่ห้านี้เราจะใส่ลายแล้ว ลายเราใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นลายค่ะ อืม ใส่ไปเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆเขาวาดไปเลยค่ะ อ่า วาดรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละ ใส่ลงไปค่ะ ไม่ผิดนะคะ เด็กๆ ลายเต่าแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆไม่ต้องกังวล นี่ เสร็จแล้วค่ะ เต่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เต่าของคุณครูหญิงก็จะไม่เหมือนเต่าบนแบบ แต่คุณครูหญิงวาดรูปตามขั้นตอนเหมือนกับแบบที่ให้มา เต่าของเด็กๆก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนคุณครูหญิง แต่วาดแบบมีขั้นตอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวาดเจ้าเต่าตัวใหญ่ใส่ในพื้นที่ที่เหลือข้างล่างนะคะ เด็กๆตามมาเลยค่ะ อ่าค่ะ เราได้พื้นที่กว้างๆแล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มวาดเต่าของเด็กๆตามขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจุด ลากถอยหลังเป็นเส้นตรง กลับมาที่เดิม วาดโค้งเป็นกระดองเต่า อ่า พื้นที่ครูหญิงให้มากว้างๆ เด็กๆก็สามารถวาดเต่าตัวใหญ่ได้เลย ลำดับที่สอง เราก็เพิ่มหัวเต่าเข้าไป อ่า ลำดับที่สาม เราก็เริ่มใส่ขาหน้าของเจ้าเต่า ด้านซ้าย ขาหลังของเจ้าเต่า ด้านซ้าย ไปลำดับที่สี่ค่ะเด็กๆ เราก็เพิ่มตาให้เจ้าเต่านั่นเอง แล้วเราก็เพิ่มปาก เราก็ใส่ขาหน้าด้านขวาให้เจ้าเต่า ขาหลังด้านขวาให้เจ้าเต่านะคะ แล้วก็เต่ามีหางแหลมๆอยู่ข้างหลัง เสร็จแล้วเราก็ทำไงคะเด็กๆ ใส่ลายที่กระดองเต่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆสามารถวาดได้เลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปที่มีสี่ด้านแต่ละด้านเท่ากันแค่สองด้านนะคะ ก็จะเป็นแนวนี้ อ่า เด็กๆไม่ต้องกลัวผิดวาดไปเลยค่ะ วาดไปเลย ใส่ไป เอาลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาใส่เป็นลายกระดองเต่า นี่เนี่ยเจ้าเต่าของเรา เต่าแต่ละตัวมีลายที่กระดองไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนม้าลายอะค่ะ มันมีลายแต่ว่าลายของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วค่ะ เต่าของคุณครูหญิง เอ๊ะ เต่าต้องอยู่ที่ไหนนะ เราลองมาวาดพื้นที่ให้เจ้าเต่าสิว่าเจ้าเต่าต้องอยู่ที่ไหน โอเค เต่าอยู่ที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง Kru Ying ก็จะวาดหนองน้ำเอาแบ่งเป็นหนองน้ำ นี่เป็นบ่อเลยนะ อ่า รอบๆบ่อจะมีต้นหญ้าขึ้น เยอะแยะไปหมดเลย ต้นหญ้า เจ้าเต่าตัวนี้กำลังเดินไป เดินอยู่ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง เอ๊ะ มันจะไปไหนล่ะ อ่า ต้นหญ้าเล็กต้นหญ้าน้อยมักจะขึ้นตามริมหนองน้ำนะคะ มีดอกไม้ขึ้นด้วยก็ได้ อ่า นะคะ มีดอกไม้ขึ้นด้วยก็ได้ ในน้ำแห่งนี้ หนองน้ำแห่งนี้อาจจะมีอะไรคะ แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ อาจจะมีกบมีอะไรอยู่ข้างในก็ได้ เด็กๆสามารถวาดได้นะคะ ไม่ผิดกติกา อืม ดอกไม้ขึ้นตามบึง ในธรรมชาตินะคะ เด็กๆสามารถที่จะวาดได้เลย และเดี๋ยวเรามาลงสีกันดีไหมคะเด็กๆ อืม พระอาทิตย์ส่องแสง สว่างจ้าเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เรามาลงสีกันค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ผลงานของคุณ Kru Ying ชื่อผลงานว่าเต่าน้อยเดินเล่นในบึงค่ะ เด็กๆนะ เด็กๆสามารถที่จะวาดรูปแล้วก็ทำส่วนประกอบรอบๆเจ้าเต่าได้เลย ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณ Kru Ying นะคะ เพราะว่าเรามีจินตนาการที่ไม่เหมือนกัน และเต่าของเด็กๆก็ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนคุณ Kru Ying ด้วย แต่ว่าวาดมีขั้นตอน ห้า ขั้นตอนเหมือนที่คุณครูได้บอกเด็กๆไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สีเด็กๆสามารถเลือกได้เองตามจินตนาการ แต่อันนี้เป็นชิ้นงานของคุณ Kru Ying คุณ Kru Ying ชอบสีแบบนี้ Kru Ying ก็จะลงแบบนี้ ถ้าเป็นชิ้นงานของเด็กๆ เด็กๆชอบอย่างไร เด็กๆลงมาเลยค่ะ คุณครูรอชมผลงานนะคะ ปิ้ง ชิ้นงานของคุณ Kru Ying เสร็จแล้ว ของเด็กๆล่ะ เสร็จหรือยัง ถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำผลงานของเด็กๆนะคะ วาดรูประบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆก็ตั้งชื่อผลงานนะคะ เสร็จแล้วโพสต์มาที่ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ เราเอามาแชร์ประสบการณ์กัน เราเอามาแชร์จินตนาการกันนะคะ เราไม่ได้มาประกวดนะคะเด็กๆ แต่เราเอามาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อน และตัวเราเองก็จะได้รับความรู้และประสบการณ์จากเพื่อนๆด้วยว่า งานชิ้นเดียวกัน แต่ว่าเมื่อเด็กต่างคนวาดก็จะได้ชิ้นงานที่ต่างกันออกมาค่ะ คุณ Kru Ying และคุณครูชั้นอนุบาลสองทุกท่าน รอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่ อย่าลืมนะคะ โพสต์มาใต้นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ